ตอนนี้อยู่กันที่บางซื่อกำลังจะเดินทางโดยรถไฟไปที่ราชบุรี ตอนนี้ผมอยู่กับคุณชัยรัตน์ครับผู้สมัครของทางพรรคประชาชนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ราชบุรี <laughs> คุณไปไหน นครปฐมอ๋อก็ใกล้ๆกันขึ้นรถไฟไปช่วยคุณชัยรัตน์หาเสียงที่ราชบุรี ครับสาเหตุที่เรามานั่งรถไฟกันก็เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วบนเวทีปราศัยผมเชิญพี่น้องชาวราชบุรีทั่วประเทศเดินทางกลับมาเลือกตั้งกันวันที่หนึ่งกันยายนวันนี้ผมก็เลยมาลองนั่งเองครับ แล้วทุกวันนี้ราชบุรีเนี่ยเป็นยังไงบ้างในมุมมองของคนราชบุรีเอง
โอเค ก็ราชบุรีกันนะครับ ก็ยังยังยังมีปัญหาอยู่มากพอสมควรนะครับ
เช่น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะ
ขยะ
นะครับ เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยขยะสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเกี่ยวพันกับธุรกิจการท่องเที่ยวที่อำเภอสวนผึ้งด้วยนะครับ
สิ่งแวดล้อม อืมอืม
การคมนาคมการเดินทางที่ขนส่งสาธารณะเนี่ยมันมีน้อยมาก
อ่า
นะครับ การเดินทางการเชื่อมโยงแต่ละพื้นที่เนี่ยก็ไม่สะดวก การศึกษาโรงเรียนอบจมีอยู่ภายใต้อบจเนี่ยมีโรงเรียนอยู่แค่โรงเรียนเดียว
เออแล้วอีกอย่างคนราชบุรีนี่เลี้ยงหมูเยอะเนาะ
ใช่
เรื่องฟาร์มหมูเรื่องหมูเถื่อนเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็กระทบกับเกษตรกรฟาร์มหมูไหมพี่
เอาเรื่องสิ่งแวดล้อมก่อนเนาะ
อ่า
ปัญหาพื้นฐานเลยคือน้ำเสีย
อ่ากระทบประชาชน
ที่ปล่อยลงสู่แหล่งน้ำมันก็จะไปกระทบกับเกษตรกร
อ่า
ที่ปลูกพืชปลูกผักปลูกพืชไร่ต่างๆใช่
เอออันนี้พูดในนามลูกหลานเกษตรกรเองเลย
บ้านผมเนี่ยไร่ผมก็อยู่ติดกับฟาร์มหมู นะครับมีน้ำเสียไหลลงมาในลำห้วย
อืม
นะครับก็น้ำก็เสียเหม็นเน่า
อ่า
นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ประชาชนพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบ แต่ว่าบางคนก็พูดพูดอะไรไม่ได้
อ่า
น้ำท่วมปากเพราะว่าพวกนี้มีเรื่องของกลุ่มทุนกลุ่มอิทธิพล
อืม
ที่มันเกี่ยวข้องอยู่
โอเค
นะครับ
ในเรื่องของหมูเถื่อนอะไรพวกนี้มันก็กระทบเนาะ
กระทบครับเพราะหมูเถื่อนเนี่ยก็เกี่ยวมันจะเกี่ยวข้องกับ
ทั้งเรื่องกลไกราคาทั้งอะไรพวกนี้
เกษตรกร เกษตรกรรายย่อยเนี่ยอยู่ลำบาก
อ่า
นะครับเพราะมันเป็นการทำลายระบบของราคา
ซึ่งเข้าไปในงบอบจของราชบุรีที่มีเกษตรเยอะๆทั้งอ้อยทั้งหมูเนี่ยโคนมด้วยนะ
ครับครับ
งบอบจเกษตรกรเท่าไหร่
ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ที่ปราศัยไปอาทิตย์ที่แล้ว
มีงบประมาณอยู่เจ็ดร้อยล้านทั้ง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 อบจนะ
อ่าถูก
แต่ว่าจัดสรรงบประมาณให้กับเกษตรกรเพียงแค่สี่ล้าน
เกี่ยวกับการเกษตร สี่ล้านสี่จากสี่จากเจ็ดร้อย
และสี่ล้าน สี่จากเจ็ดร้อยใช่แล้วสามล้านเนี่ยไปทำแค่โครงการเดียว
คือ
คือเกษตรแฟร์
อ๋อทางแค่เกษตรแฟร์
เกษตรก็เหลือแค่แค่หนึ่งล้านบาทที่มาบริหารงานเกษตรกรรม
อ่า อ่าอ่า
ก็แค่ไปจ้างคนจ้างเจ้าหน้าที่ แค่นั้นเอง
โอเค
ผลประโยชน์ของเกษตรกรน้อยมากครับ
อืม
ที่ได้รับจากงบประมาณของอบจ
โอเคปัญหาก็มีเยอะอยู่เนาะ อ่าคราวนี้เนี่ยประชาชนชาวราชบุรีเขาคง สงสัยว่าถ้าเขากลับมาเลือกพี่วันที่หนึ่งกันยาเนี่ย
ครับ
เขาคาดหวังอะไรจากตัวพี่ได้บ้างพี่อยากจะทำอะไรเพื่อชาวราชบุรีบ้างครับ
สิ่งที่ผมอยากจะทำให้กับจังหวัดราชบุรีนะครับนโยบายต่างๆที่ผมจัดเตรียมไว้นะครับทั้งด้านเศรษฐกิจการศึกษาสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
อืม
สี่สอนะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญที่จะช่วยยกระดับพี่น้องประชาชนการคมนาคมขนส่งภายในจังหวัดขนส่งสาธารณะ
อืม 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 อืม
ที่ช่วยเชื่อมโยงระบบเศรษฐกิจภายในจังหวัดนะครับการเดินทางที่สะดวก
อ๋อ อืม
ปลอดภัยและตรงเวลา
ใช่
สิ่งเหล่านี้ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชนนะครับ
ใช่แล้วก็ลดลดต้นทุนชีวิต
ใช่ครับลด
แล้วก็ลดมลพิษด้วยอืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ด้านสาธารณสุขนะครับก็คือการที่เราจะมีนโยบายที่จะยกระดับรพสตให้เป็นคลินิกชุมชน
อ่า
เพื่อดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานปฐมภูมิของพ่อแก่แม่เฒ่า
อืม
ที่เฝ้าบ้านให้กับพวกเราในยามที่พวกเราเนี่ยออกไปทำงาน
โอเค
นะครับนโยบายด้านการศึกษา
อืม
ที่เรายกระดับคุณภาพของโรงเรียนอบจ
อืม
ให้เป็นโรงเรียนเทคโนโลยีในขณะที่ตอนนี้โรงเรียนอบจเป็นโรงเรียนด้านกีฬาเราก็ยังไม่ทิ้งเราก็ยังพัฒนาอยู่เหมือนเดิมแต่เราจะเสริมเรื่องเทคโนโลยีเข้าไปให้มากขึ้นเพื่อให้การศึกษาของจังหวัดราชบุรีเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้น
อืม อ๋อแต่มันมีมันมี มันมีหลายมิตินะอ่า อ่า อืม ดีดี
นะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรายังมีปัญหาเรื่องขยะอยู่มากมายในจังหวัดราชบุรี
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเคยมีแนวคิดต่างๆมากมายแต่ยังไม่มีใครทำสำเร็จ
อืม
สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมจะเข้าไปทำ
อืม
เรื่องขยะให้สำเร็จ
อืมโอเค
ในวาระของผมให้ได้และยังมีอีกนโยบายหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือการทำอบจให้โปร่งใส
อ่าอันนี้อันนี้เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนแต่จะทำยังไง
นะครับ ครับ ครับ
มันต้องทำให้อบจโปร่งใสก่อนอ่ะอบจโปร่งใสคืออะไรครับ
การทำให้อบจโปร่งใสคือการทำให้ประชาชนน่ะได้มีส่วนร่วมในการจัดทำงบประมาณนะครับ
อืม
การจัดทำข้อบัญญัติ
อืม
โครงการต่างๆนะครับให้ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชน
อืม
นะครับ เงินงบประมาณเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเนาะ
อืม
การที่จะทำงบประมาณต่างๆเนี่ย
อืม
ถ้าพี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมเนี่ย
อืม
ประโยชน์จะเกิดกับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยการทำให้โปร่งใสในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอบจทำอะไรยังไม่มีใครทราบ
ถูกต้อง อืม
นะครับทำไปแล้วเกิดผลอะไรอย่างไรขึ้นก็ไม่มีใครทราบ
อืม
บางโครงการมาเกิดอยู่หน้าบ้าน
โอเค
ทั้งทั้งที่เราไม่ได้ต้องการ
โอเค เมืองโอ่งต้องโปร่งใส สุดท้ายนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเลือกตั้งกันที่อบจราชบุรีนะครับวันที่หนึ่งกันยาแล้วก็อยากใช้โอกาสนี้ในการให้กำลังใจกับคุณชัยรัตน์ในการสู้ศึกเลือกตั้งนี้ในนามพรรคประชาชนหนึ่งกันยากาเบอร์หนึ่งราชบุรีต้องดีกว่าเดิมครับ เอาชูชูนิ้วเบอร์หนึ่งให้หน่อยแล้ว